สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor นะครับช่องนี้ทำอยู่เกมเดียวนะฮะและคอนเทนต์ในวันนี้คาดว่าใครหลายคนกำลังรอคอยกันอยู่กับสรุป rov Comic ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ สิบเอ็ด รถไฟในความมืดมิดนั่นเองสำหรับซีรีส์ rov Comic เนี่ยตัวผมเองก็ได้ทำทั้งสองซีซั่นทุกตอนแบบละเอียดนะฮะถ้าใครอยากจะดูหรืออยากจะเก็บตกตอนไหนเนี่ยคลิกเข้าไปที่ playlist อันนี้ได้เลยนะจ๊ะอย่างที่บอกว่า อี พี นี้เนี่ยมีใครหลายคนกำลังรออยู่แล้วก็หลังๆเนี่ย comic มันไม่ได้ออกทุกเดือนนะทุกคนมันจะออกเดือนเว้นเดือนนะ อี พี ที่ สิบเอ็ด ก็เช่นกันนะครับอีกอย่างถ้าหากใครอยากจะอ่านเนี่ยเข้าไปติดตามที่ Facebook Garena อาร์ โอ วี Thailand นะครับก่อนที่เราจะไปฟังสรุปคอนเทนต์ของวันนี้เนี่ยเราต้องไปดูความเดิมตอนที่แล้วกันก่อนสำหรับสรุป rov Comic ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ สิบ Dark Shadow นี่ฮะภาพแรกเนี่ยจะเป็นบุคคลภายใต้หน้ากากทั้งสองกำลังมอบพลังความมืดให้กับ Slayer ปีศาจแห่งความมืดที่พวกเขาเลี้ยงอยู่โดยการกระทำนี้เนี่ยโทนครับพ่อหนุ่มสุดหล่อสุดฉลาดแห่ง Shadow Hand เนี่ยก็ได้แอบดูแล้วก็สะกดรอยตามทั้งสองทำให้เขาเนี่ยรู้ความเคลื่อนไหวของสองคนนี้อยู่ตลอดแต่สุดท้ายสองคนนี้ก็จับได้ครับว่าโทนแอบตามส่งผลให้เขาเนี่ยถูกโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวเกิดการต่อสู้ขึ้นนะมันแล้วก็ลุ้นมากๆซึ่งโทนเนี่ยเสียเปรียบแน่นอนเพราะเขาเนี่ยรุมสองคนไงและดูทรงสองคนนั้นเนี่ยต่อสู้เก่งกว่านะทำให้ตอนนี้โทนกำลังจะจนมุมไม่มีทางหนีแต่ด้วยไหวพริบและสติปัญญาครับทำให้เขาเนี่ยคิดแผนเอาตัวรอดได้สำเร็จโดยที่เขาใช้เด็กซ์นะครับอาวุธปืนปีศาจเนี่ยแกล้งยิงไปที่บุคคลทั้งสองที่กำลังเข้ามาโจมตีพร้อมกันเพื่อปิดบัญชีการกระทำแบบนี้เนี่ยหลอกให้อีกฝ่ายตายใจว่าโทนเนี่ยไม่มีไม้เด็ดไม่มีอะไรแล้วคือป้องกันแบบมั่วๆแล้วแต่จริงๆมันเป็นการซื้อเวลาให้เขาเนี่ยใช้ท่า ultimate ของเขาเนี่ยยิงไปที่หินย้อยบนผนังถ้ำทำให้หินจำนวนมากตกลงมาที่ทั้งสองพ่อหนุ่มโทนของเราก็อาศัยจังหวะนี้แหละหลบหนีนะฮะอารมณ์แบบโจรตัวเหมือนกันและเขาเนี่ยได้ทิ้งหลักฐานแสดงตนเอาไว้นั่นก็คือเหรียญตราขององค์กร Shadow Hand ทำให้ตอนนี้เนี่ยบุคคลภายใต้หน้ากากทั้งสองเนี่ยรู้แล้วนะว่าเขาเนี่ยมาจากไหนแล้วดูเจ๊โกไลอัสเนี่ยจะเจ็บใจมากๆเลยนะที่พ่อหนุ่มโทนเนี่ยหลุดไปได้เพราะเธอเหมือนไม่ได้แสดงฝีมือเต็มที่เพราะว่าพ่อหนุ่มโทนหลอกไงชอบแกล้งชอบเตาะนะฮะสุดท้ายพอหลุดไม่ได้เนี่ยเธอหัวร้อนบีบเหรียญ Shadow Hand จนแตกละเอียดเลยหลังจากนั้นมันตัดไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เรียกว่าหุบเขาปลายตะวันซึ่งตัวผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสถานที่ที่ชื่อว่าหุบเขาอาทิตย์อัสดงดินแดนที่เป็นจุดเชื่อมของหลายอาณาจักรในโลกอาธนอแล้วก็มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับในตอนนี้เนี่ยบัสกับอาเรนเนี่ยกำลังเดินทางไปตามแผนที่ที่ทีลี่ชื่อทีลี่นะฮะไม่ใช่ทูลี่นะ T E E R I นะครับให้มาในตอนก่อนโดยทั้งสองกำลังจะไปตามหาเซฟิร่าเพื่อมารักษาไวโอเลตนั่นเองแล้วอยู่ๆทั้งสองก็เดินมาเจอกับโทนโดยบังเอิญทำให้สามคนนี้เนี่ยร่วมเดินทางไปด้วยกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้หลายอย่างเลยนะเช่นต่างฝ่ายไปเจออะไรมาบ้างแล้วก็โทนเนี่ยก็ได้บอกข้อมูลว่าคนใส่หน้ากากเนี่ยเลี้ยง Slayer คนละตัวอ่ะซึ่ง Slayer เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญในอนาคตนะครับแล้วจากในส่วนนี้ทำให้เรารู้ว่าบัตกับอาเรนเนี่ยกำลังไปหาเซฟิร่าที่ชายแดนเพราะว่าใน part ก่อนๆเนี่ยลาวิลไปหาที่โรงเรียนคาโน่แล้วไม่เจอนะครับการที่ทั้งสองมาเจอโทนเนี่ยโชคดีมากนะเพราะว่ามีคนนำทางตอนแรกบัตกับอาเรนยังงงๆทางอยู่เลยนะครับแล้ววันต่อมาเนี่ยโทนก็นำทางมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งด้านหน้าของทั้งสามเนี่ยเป็นเหมือนประตูขนาดใหญ่โทนได้นำมือของเขาไปกดปุ่มที่มีหน้าของไวโอเลตอยู่ และภาพต่อมานะครับก็คือไวโอเลตหันมาคุยกับโทนและถามว่านายมาได้ยังไง มังงะเนี่ยมันตัดจบแค่นี้เลยนะสำหรับ part ก่อนงงงวยกันไปนะ มาครับไม่ต้องรอช้าเรามาต่อกันกับสรุป rov Comic ซีซั่นที่สอง อี พี ที่ สิบเอ็ด รถไฟในความมืดมิดนะฮะเปิดมาฉากแรกต่อจากตอนจบสุดงงของ part ก่อนเลยนะก็คือไวโอเนี่ยถามโทนว่านายมาได้ยังไง แล้วโทนก็พูดว่าพี่ไวโอเลตผมขอโทษผมไม่คิดว่าพวกมันจะซ้อนแผนเราได้ถ้าผมรู้ก่อนจะไม่ส่งข้อมูลเล่มนั้นให้พี่เด็ดขาดอ่าโทนเหมือนรู้สึกผิดนะมาขอโทษนะแล้วก็ไวโอก็ตอบว่าเอาเสียงธรรมดาดีกว่านะนายรู้จักฉันดีไม่ใช่หรอถึงนายจะไม่หามาให้ฉันก็มีวิธีหามาเองอยู่ดีฉันอะนะจ้องจะเปิดโปงคิวเลนมานานแล้วฉันไม่มีทางปล่อยโอกาสที่จะล้มมันไปหรอกเออแล้วโทนก็พูดต่อว่าไม่จริงนะครับพี่ถ้าไม่ใช่เพราะผมที่ไม่ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนพวกมันคงไม่รอดแบบนี้แถมผมยังทำให้พี่ต้องออกจากราชการอีกพอไวโอได้ยินก็ตบไหล่พ่อหนุ่มโทนไปหนึ่งป้าบน่าจะแรงนะโทนแบบร้องโอยขึ้นมาเลยนะฮะแล้วไวโอก็พูดว่านี่นายน่ะเลิกคิดมากได้แล้วเรายังมีอะไรต้องทำอีกเยอะนะฉันเชื่อว่าความจริงก็คือความจริงครั้งหน้าต้องสำเร็จแน่ๆโทนพอได้ฟังก็รู้สึกประทับใจตาประกายเลยนะแล้วก็พูดว่าพี่ไวโอเลตซึ่งจากที่เล่ามาตั้งแต่เปิด อี พี เนี่ยผมก็สรุปให้ฟังนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมกับประวัติของไวโอด้วยเออคือแบบถ้าใครรู้เนี่ยก็มีความว้าวนิดนึงนะครับจากประวัติไวโอเนี่ยมันเล่าว่าเธอเป็นคนเก่งแล้วก็ซื่อตรงมากๆพอจบจากโรงเรียนทหารก็มารับราชการทหารนะเป็นผู้บังคับบัญชากองทัพนักล่าปีศาจแล้วไวโอเลตเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลของสสคิวเลนซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะไปเปิดโปงองค์กรชาโดว์แฮนนั่นแหละและจากข้อมูลของโททำให้ผมประดิษฐ์ประต่อได้ว่าโทนี่แหละเป็นสายของไวโอเลตที่อยู่ในชาโดว์แฮนเพราะโทเนี่ยเป็นสมาชิกไงและจากบริบทข้างบนนะครับโทได้มอบหลักฐานเป็นสมุดเล่มหนึ่งกล่าวว่าให้ไวโอเลตเนี่ยเอาสิ่งนี้แหละไปเปิดโปงคิวเลนและองค์กรชาโดว์แฮนนะครับเพราะมันน่ากลัวมากเพราะจากประวัติของโทเนี่ยเราจะรู้กันแล้วว่าเขาเองก็มีปณิธานที่จะทำลายองค์กรนี้เหมือนกันแต่สรุปว่าหลักฐานนั้นอ่ะมันเป็นหลักฐานปลอมที่คิวเลนเนี่ยสร้างไว้เพื่อไม่ให้สาวถึงตัวเองได้เพราะเขาเนี่ยเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงพอไวโอสิ่งนี้ไปฟ้องศาลใช่ไหมระบบยุติธรรมพอเขาเช็คแล้วปรากฏว่ามันเป็นหลักฐานปลอมมันเป็นหนังคนละม้วนเลยเว้ยกลายเป็นว่าในสายตาของทุกคนเนี่ยคิวเลนกลายเป็นคนดีที่ถูกกลั่นแกล้งไวโอเนี่ยคือเจ้าหน้าที่รัฐที่โกหกหลอกลวงทำให้เธอเนี่ยได้รับความกดดันอย่างมากอย่างสังคมจนไวโอเลตเนี่ยต้องลาออกจากราชการแล้วก็มากลายเป็นทหารรับจ้างแทนนะครับซึ่งโทเนี่ยรู้สึกผิดมาตลอดที่ตัวเองเนี่ยไม่รอบคอบพอแล้วก็ทำให้เรื่องมันบานปลายทำให้ไวโอเลตเนี่ยเสียการเสียงานด้วยเขาจึงตามไวโอเลตมาถึงสถานที่นี้เพื่อขอโทษพอเขาพูดทุกอย่างใช่ไหมไวโอเลตเนี่ยกลับบอกเขาว่าอะไรที่แล้วมาก็ปล่อยไปอย่าคิดมากแถมให้กำลังใจเขาอีกสิ่งนี้แหละทำให้ผมคิดว่าโทเนี่ยประทับใจไวโอเลตมากใจกว้างมากๆนะมาครับตัดกลับมาที่ comic กันต่อนะพอฉากประทับใจเรียบร้อยตาประกายเรียบร้อยเนี่ยไวโอเลตก็ตัดบทบอกว่าฝากตรงนี้ด้วยนะยังมีคนรอฉันอยู่ที่หุบเขาวายุแล้วเธอก็เดินไปกดปุ่มหินที่เป็นรูปหน้าเธอหลังจากนั้นนะประตูหินด้านหน้าก็เปิดออกโทนี่ได้เห็นก็ตกใจเหมือนกันนะเขาน่าจะเคยเห็นมันเป็นครั้งแรกเออไม่คิดว่ามันเป็นประตูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไวโอก็บอกว่าประตูนี้เป็นประตูทางลับที่เชื่อมกับสถานีรถไฟ เป็นทางที่นักล่าปีศาจเคยใช้โทนก็ยังสงสัยไม่หยุดนะเขาบอกว่าเฮ้ยประตูมาซ่อนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยไวโอก็พูดว่าเธออยากจะสร้างสถานีลับๆของตัวเองเพื่อไว้ติดต่อกับโทนอย่างสะดวกถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะไม่ได้ private ขนาดนั้นแต่มันก็ตอบโจทย์จากบริบทนี้แสดงว่าทางลับนี้เนี่ยรู้กันแค่สองคนนะแล้วเธอยังบอกต่อนะว่าถ้าหากโทนมีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ให้มารอเธอที่สถานที่นี้คือฟังใจฟูนะพี่ไวโอน่ารักมากๆเท่มากๆไม่แปลกที่โทนจะปลื้มสุดๆโทนพอได้ฟังเนี่ยหัวใจอาจจะโครมครามแล้วแต่ว่าข้างหน้าต้องแบบ keep look ไงเขาบอกอืมผมจะไปตามหาหลักฐานให้เจอจะไม่ปล่อยให้คิวเลนรอดไปได้อีกไวโอเนี่ยฟังไปด้วยแล้วก็เดินเข้าไปในประตูนะครับแล้วเธอก็พูดว่าฉันเชื่อนะว่านายทำได้ฉันไปละแล้วภาพถัดมานะโทนที่ได้ฟังเนี่ยก็ยิ้มแบบมีกำลังใจคุณคิวเลนคุณรู้ตัวไว้เลยนะครับว่าโทนและไวโอเนี่ยจ้องจะเล่นคุณครับถ้าเข้าไปในคุกเนี่ยหัดพูดเลยนะขอเซตยอสูตรต่อสูตรพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่นะครับใครไม่ get บ้างมุกนี้นะฮะมาตัดมาที่ comic กันต่อนะหลังจากนั้นภาพมันก็ตัดมาในเหตุการณ์ปัจจุบันซึ่งสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นความทรงจำของโทนนะฮะซึ่งผมชอบการเล่าเรื่องมากเลยอ่ะมันแยกด้วยแว่นของโทนฮะในอดีตเนี่ยโทนจะแว่นไม่ร้าวแต่ในปัจจุบันเนี่ยหลังจากการต่อสู้ไงโทนเนี่ยแว่นร้าวนะครับเหตุการณ์ตอนนี้มันก็มาเฉลยนะปมของ part ก่อนเรียบร้อยเคลียร์นะไวโอยังไม่ตื่นแล้วภาพตัดมาเนี่ยบัตก็ถามโทนว่านายเป็นอะไรโทนก็บอกว่าขอโทษเมื่อกี้เหม่อไปหน่อยเราเข้าไปกันเถอะบัตมองรอบๆแล้วก็พูดว่าตรงนี้มันลึกลับมากเลยนะแล้วรูปกลไกนั่นหมายถึงปุ่มที่มีหน้าไวโอนะโทนก็ตอบว่านี่เป็นฐานลับของฉันกับพี่ไวโอเลตหลังจากนั้นเขาก็กดปุ่มรูปหน้าไวโอทำให้ประตูหินเนี่ยเปิดออกอาเลนและบัตที่เห็นครั้งแรกก็ตกใจเหมือนกันนะแล้วอาเลนก็พูดว่าโหมีทางเดินด้วยมันจะเชื่อมไปที่ไหนเนี่ยแล้วโทนก็ตอบว่าถ้าหากเดินไปเรื่อยๆจนสุดทางพวกนายจะเจอสถานีแล้วตรงนั้นจะมีรถไฟไปถึงหุบเขาวายุถ้าเรามาทันขบวนสุดท้ายรถไฟน่าจะถึงจุดหมายพรุ่งนี้บัตก็บอกโอ้ซื้อเกเยี่ยมเลยประหยัดเวลาไปได้เยอะมีรถไฟนะสบายไม่ต้องเดินเท้านะอาเลนก็บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีทางลับซ่อนอยู่แล้วโทนเนี่ยก็พูดต่อว่าถ้างั้นพวกเราแยกกันตรงนี้ฉันมีภารกิจต้องไปทำของตัวเองแล้วบัตก็บอกขอบใจโทนนะโทนก็ยิ้มเท่ๆเล็กๆแล้วก็พยักหน้าน้อยๆอ่าตามสไตล์นะยิ้มกว้างไม่ได้นะต้อง keep look อ่าหลังจากนั้นอาเลนและบัตเตอร์ฟลายก็เข้าไปในอุโมงค์ซึ่งมันเป็นบันไดทางลาดลงไปใต้ดินพอเดินไปสุดทางออกทั้งสองก็มาเจอกับสถานีรถไฟจริงๆฮะจากนั้นอาเลนก็พูดว่าฉันไม่ได้คาดหวังว่าข้อมูลที่ทีรี่ให้มาจะละเอียดขนาดนี้แล้วเขาก็ชมว่าคนของวิหารเนี่ยเก่งจริงๆที่อาเลนพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อ่านข้อมูลที่ทีรี่ให้มาตลอดคงรู้สึกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ทำแผนที่แบบละเอียดอัปเดตแล้วก็เป๊ะมากๆนะแล้วบัตก็หันมาพูดว่าใช่เพราะฉันรู้สึกเหมือนจะมีคนยังพูดไม่ทันจบครับรถไฟก็มาพอดีนะครับด้วยความที่ตรงนี้เป็นสถานีนะส่วนตัวผมคิดว่ารถไฟจอดนะสองคนนี้ไม่ต้องกระโดดขึ้นไปรถไฟเองนะฮะเป็นสถานีที่แปลกเหมือนกันแล้วก็คนขึ้นน่าจะน้อยมากๆแล้วภาพตัดมาเป็นรถไฟวิ่งออกจากอุโมงค์อย่างรวดเร็วโดยโทนเนี่ยยืนดูรถไฟอยู่บนภูเขาเขาเนี่ยพูดว่าข้อมูลของฝั่งวิหารการเดินทางของบัตและอาเลนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันดูบังเอิญเกินไป ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้โทเนี่ยเริ่มกังวลว่าถ้าหากเขาเป็นแค่หมากในมือของคนคนนั้น สิ่งที่รอเขาอยู่คืออะไรคำพูดนี้เป็น words of wisdom นะฮะคนฉลาดเนาะต้องคิดเยอะคิดรอบด้านนะครับอะไรที่มันเป๊ะเกินมันดีเกินมันมักจะไว้ใจไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยสงสัยแล้วก็คนที่เขา mention ว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะหมายถึงคิวเลนก็ได้นะเพราะดูเป็น final boss ของโทนอยู่นะครับแล้วเด็กซ์ปืนคู่ใจของเขาพอได้ฟังพูดว่าเฮ้ยแกพูดอะไรกันและโทนเนี่ยก็บอกว่าเรากำลังโดนจับตาอยู่พูดเป็นไหนๆเหมือนรู้อะไรอีกแล้วนะสำหรับพ่อหนุ่มโทนะปริศนาเพิ่มอีกแล้วแล้วภาพถัดมานะมันตัดมาที่รถไฟครับมีประกาศแจ้งบนรถไฟด้วยนะว่ารถไฟขบวนนี้เนี่ยเป็นเส้นทางตรงเข้าสู่หุบเขาวายุเขาจะประกาศว่าสถานีต่อไป <coughs> สถานีต่อไปสถานีปลายทางหุบเขาวายุผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ขอบคุณครับและภาพถัดไปนะอาเลนอ่านสมุดที่ทีรี่ให้มาแล้วก็พูดว่าเส้นทางเดินรถเหมือนจะเป็นข้อมูลจริงด้วยดูแล้วน่าจะเป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดเมื่ออาเลนเนี่ยเห็นว่าบัสเนี่ยไม่ได้ฟังที่เขาพูดเลยเขาก็เลยเรียกบัสไปหนึ่งรอบนะฮะพอบัสหันมาเนี่ยอาเลนก็บอกว่าเราจะถึงหุบเขาวายุแล้วถ้าได้เจอท่านเซฟิร่าไวโอก็น่าจะฟื้นดังนั้นอย่าเป็นห่วงมากเลยทุกอย่างจะดีขึ้นเองมีความแบบให้กำลังใจเพราะรู้ว่าบัสเนี่ยเป็นห่วงไวโอมากๆนะบัสได้ฟังเนี่ยเธอก็ตอบว่าอืมแต่ว่าสีหน้าเธอไม่ค่อยดีนะฮะแล้วเธอก็พูดต่อว่าเวลาผ่านไปเร็วจังรอบที่แล้วฉันขึ้นรถไฟมากับไวโอเลตโอ้โห ดันไปนึกถึงเพื่อนอีกนะครับซึ่ง memory นี้ของบัสเนี่ยน่าจะเป็นบทแรกของ rov Comic ซีซั่นที่หนึ่งนะที่เธอกับไวโอเนี่ยเดินทางไปยังหมู่บ้านซอมบี้นะฮะแล้วอยู่ๆครับจุดพลิกมาแล้วรถไฟก็ชนหรือว่ากระแทกเข้ากับอะไรบางอย่างทำให้โบกี้ที่ทั้งสองนั่งอยู่เนี่ยสะเทือนไปด้วยอาเลนตัวไหลมากระแทกกับบัสที่นั่งติดหน้าต่างเลยโอ้โหบัสบอกว่าฉันร้องกรี๊ดเลยนะน่าจะกระแทกแรงแล้วก็แบบเร็วมากบัสตกใจนะอาเลนก็ถามว่าไดเจอบือเป็นอะไรไหมบัสบอกไม่เป็นอะไรแล้วอาเลนก็พูดว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆทำไมก็เสียงดังทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเสียงเงียบบัสก็บอกว่าถ้างั้นเราไปดูกันเถอะทั้งสองก็ตัดสินใจเดินไปเปิดประตูโบกี้ด้านหน้านะฮะแล้วภาพต่อมาบอกเลยว่าความชิบหายมาเยือนแล้วอาเลนและบัสเนี่ยได้เห็นว่าคนที่อยู่ขบวนข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยตายหมดแล้วจ้าและบาดแผลน่ากลัวมากนะแต่ละคนนะบางคนก็แบบนอนตายอยู่ที่พื้นด้วยนะฮะอาเลนได้เห็นเนี่ยก็ตกใจแล้วก็พูดว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วเขาเนี่ยเข้าไปดูศพไกลๆแล้วก็บอกว่าคนพวกนี้เนี่ยน่าจะเพิ่งตายไม่นานเพราะตัวยังไม่เย็นแต่ที่สำคัญคือมีบาดแผลฉกรรจ์ที่น่ากลัวคนที่ฆ่าคนพวกนี้เนี่ยจะต้องโหดเหี้ยมขนาดไหนซึ่งอาเลนเนี่ยก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่ามีคนตายทั้งขบวนแบบนี้โดยที่ทั้งสองคนที่นั่งอยู่ขบวนข้างๆเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยแสดงว่าเรื่องเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นตอนที่ทั้งสองยังไม่ขึ้นรถไฟมานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องคนขับคือโบกี้ข้างหน้าไปอีกแล้วบัสก็ทักขึ้นมาเลยแบบได้ยินเสียงใช่ปะดังนั้นทั้งสองก็ตัดสินใจครับไปดูนะครับยังไม่เปิดประตู step แรกเนี่ยเอาหน้าไปดูที่กระจกก่อนแล้วอยู่ดีๆก็มีชายที่หน้าตาน่ากลัวคนหนึ่งร้องอ้าแล้วก็โผล่มาเกาะกระจกจากอีกฝั่งทุกคนเหมือนหนัง jump scare เลยครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขาเนี่ยพังประตูมาเลยซึ่งอาเรนที่แบบอยู่ที่หน้าประตูเนี่ยโดนแรงกระแทกอัดเต็มๆนะคะส่วนบัสที่อยู่ทางขวามือเนี่ยน่าจะหลบได้แล้วเธอเนี่ยสังเกตเข้าไปในห้องคนขับเห็นว่ามีร่างคนขับเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ที่แผงควบคุมรถไฟทุกคนบอกเลยว่าชิบหายแล้วแล้วทีนี้ใครจะขับรถไฟล่ะเพื่อนแต่บัสเนี่ยคงไม่มีเวลามานั่งคิดอะไรแบบนี้เพราะเหตุการณ์ตรงหน้าก็คือชายบ้าคลั่งเอาบานประตูเนี่ยดันอาเรนแล้วก็ร้องอ้าอ้า อาเลนก็พูดว่าแกลงไปแกน่ะเป็นคนทำใช่ไหมสักแป๊บหนึ่งอาเลนน่าจะรู้แล้วว่าคุยไม่รู้เรื่องแน่นอนครับชายคนนี้ขาดสติไปแล้วเขาจึงตัดสินใจใช้ดาบคู่ของเขาเนี่ยฟาดชายคนนี้กระเด็นไปหนึ่งทีและบัตก็ถามว่าอาเลนเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็ตอบว่าไม่เป็นไรแต่ชายคนนี้สังเกตที่หัวด้านซ้ายของชายคลั่งนะเหมือนเขามีเขาปีศาจงอกออกมาบัตที่ได้เห็นเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วตัดมาที่อาเรนนะครับหลังจากที่เขาใช้ดาบของเขาเนี่ยฟันชายบ้าคลั่งคนนี้นะเขารู้สึกว่าดาบของเขามันสั่นแปลกๆซึ่งจากข้อมูลของ rov Comic part ก่อนๆนะทำให้เรารู้ว่าดาบของอาเรนเนี่ยจะตอบสนองพลังแห่งความมืดจากเศษหินประหลาดซึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้นะว่าชายคนนี้ที่คลั่งเนี่ยคลั่งเพราะพลังความมืดบางอย่างหรือเศษหินประหลาดนะฮะแล้วไอ้ชายคลั่งคนนี้อยู่ดีก็หลับตาแล้วก็ลืมตาโพลงขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วอาเรนเนี่ยตะโกนว่าบัตเตอร์ฟลายระวังซึ่งไอ้ชายคลั่งคนนี้กำลังพุ่งเข้าไปโจมตีบัตเตอร์ฟลายครับแต่อาเรนที่ reflex เร็วกว่านั้นเขาเข้ามาขวางแล้วก็ใช้ดาบเนี่ยฟันหัวของชายคนนั้นขาดเป็นสองท่อนซึ่งภาพนี้มันค่อนข้างรุนแรงใช่ไหมแต่ว่าตัวผมเองชอบสไตล์การสื่อของคนวาดนะคือเขาคงไม่อยากให้เห็นภาพคนหัวขาดครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแสดงออกมาเป็นภาพนี้แทนนะฮะหลังจากที่ชายคลั่งตายไปเนี่ยบัตก็สังเกตเห็นเศษหินประหลาดสีดำที่ปักอยู่ที่คอชายคนนี้อันนี้เหมือนกับที่ผมคาดเดาไว้ก่อนหน้านี้เลยว่าสาเหตุที่ทำให้ชายคนนี้คลั่งเนี่ยน่าจะเป็นเศษหินประหลาดหรือพลังความมืดนะฮะบัตพอเห็นเนี่ยเธอได้เอื้อมมือไปแตะมันและตอนนี้รถไฟเหมือนจะวิ่งเข้าไปในอุโมงค์อีกครั้งหนึ่งเออกลายเป็นแบบบรรยากาศมืดๆอะนะการต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยเหมือนรถไฟวิ่งอยู่ตลอดนะน่ากลัวมากนะแล้วภาพต่อมาเนี่ยเหมือนบัตเตอร์ฟลายเนี่ยเข้าไปอยู่อีกสถานีนึงและเธอเนี่ยพยายามเรียกอาเลนอาเลนแต่อยู่ดีๆก็มีมือปริศนาเนี่ยมาจับมือเธอเอาไว้และพูดว่าทำไมหรอบัตเตอร์ฟลายเจ้าของมือปริศนาคนนี้ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลก็คือไวโอเลตนั่นเองนะฮะแล้วไวโอก็พูดต่อว่าฝันร้ายหรอสีหน้าดูไม่ดีเลย หรือว่าเหนื่อยจากการเดินทางบัตตอนนี้คืออึ้งไปแล้วนะครับเธอเนี่ยทำได้แค่ตอบว่าไวโอเลตทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ล่ะแล้วไวโอคนนี้เนี่ยก็พูดว่าเอ้าจะไม่ได้หรอเรามารับภารกิจด้วยกันภารกิจต้อนรับโลกใบใหม่ไงทุกคนมาได้ฟังบริบทนี้งงไหมซึ่งจากข้อมูลเก่าเนี่ยตัวผมเองเนี่ยได้ติ้งต่างว่าบัตน่าจะถูกพลังจากเศษหินประหลาดเนี่ยสร้างภาพในหัวแล้วก็ไวโอที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยเป็นไวโอที่เกิดจากพลังความมืดแน่นอนดูสีตาสีหน้าเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงนะแล้วหลังจากนั้นไวโอตัวปลอมก็พูดต่อว่าเธอน่ะไม่อยากทิ้งโลกใบเก่าที่ผุพังแล้วไปเกิดบนโลกใบใหม่พร้อมกับฉันหรอโลกที่ไม่มีการนองเลือด ไม่มีการฆ่าฟัน ไม่มีการจากกันเพราะความตายคือจากประโยคนี้บัตที่ได้ยินเนี่ยน้องจะร้องไห้แล้วนะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นความต้องการลึกๆของบัตเตอร์ฟลายก็ได้พวกปีศาจพวกพลังความมืดพวกซาตานเนี่ยเขาจะสามารถดึงเอาเรื่องในจิตใจเนี่ยเอามาล่อเราได้อะหลังจากนั้นไวโอปลอมก็พูดต่อกับขายของต่อว่าบัตไปกับฉันไปต้อนรับโลกใบใหม่ที่สวยงามกันดีไหมคือในช็อตนี้เนี่ยไวโอตัวปลอมไม่ใช่แค่ขายของนะเขาเหมือนใช้พลังความมืดเนี่ยสะกดจิตบัตเตอร์ฟลายอยู่คือชิบหายแล้วคือบัตเนี่ยดูขัดขืนไปได้ด้วยนะแล้วขณะที่บัตเตอร์ฟลายกำลังถูกครอบงำเนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงพูดว่าบัตเตอร์ฟลายตื่นสิเธอเป็นอะไรไปซึ่งเสียงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงอาเรนจากโลกจริงบัตพอได้ยินเนี่ยเธอก็หลุดจากมนต์สะกดแล้วเธอก็เหมือนแบบรู้ตัวนิดนึงนะบัตก็พูดว่าเธอ เธอไม่ใช่ไวโอเลตไวโอเลตน่ะไม่มีวันทอดทิ้งโลกที่เธอปกป้องด้วยชีวิตหรอกนะอ่าปีศาจพลาดไงไม่รู้จุดนี้หลอกไม่สำเร็จนะฮะหลังจากนั้นพลังความมืดในร่างไวโอพอได้ยินเนี่ยก็โกรธแล้วก็เริ่มมีออร่าความมืดแล้วก็มันกำลังจะมาทำร้ายบัตเตอร์ฟลายแล้วมันก็พูดว่าทำไมพวกแกทุกคนต้องห้ามฉันอย่าในจังหวะที่เกือบจะ peak อาเรนในโลกจริงครับได้เอาหินประหลาดสีดำเนี่ยออกจากมือบัตเตอร์ฟลายพอทำอย่างนี้เนี่ยความมืดทุกอย่างที่แบบเป็นภาพลวงตาอะไรอย่างเงี้ยหายไปหมดบัตเตอร์ฟลายเนี่ยกลับมาได้สติอีกครั้งนะฮะไอหินประหลาดเนี่ยไม่ควรไปยุ่งนะแตะทีนึงรู้เรื่องเลยนะหลังจากนั้นอาเรนก็ถามว่าเธอเป็นอะไรไหมเมื่อกี้เหมือนวิญญาณเธอหลุดเลยอารมณ์เหมือนบัตเนี่ยคงจะนิ่งไปเลยอะอะไรแบบเนี้ยในโลกภายนอกเนี่ยผมคิดว่าบัตเนี่ยนั่งนิ่งๆแล้วจับหินอยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วอาเรนเนี่ยพยายามแบบเรียกแล้วก็แบบดูว่าเกิดอะไรขึ้นและสุดท้ายเนี่ยเขามารู้ว่าบัตเนี่ยกำไอเศษหินนี้อยู่เขาเลยเอาออกทำให้บัตเนี่ยได้สติอีกครั้งนะฮะแล้วบัตเนี่ยก็บอกว่าฉันไม่เป็นไรพลังความมืดทำให้คนเสียสติเหมือนเศษหินประหลาดคราวก่อนเลยจากบทพูดนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงเหตุการณ์ที่หุบเขาหิมะที่เศษหินประหลาดเนี่ยทำให้สัตว์คลั่งนั่นเองที่บัตแล้วก็ไบรท์เนี่ยต้องไปปราบนะหลังจากนั้นอาเรนก็พูดว่ามีหน้าล่ะดาบฉันถึงสั่นแต่วางใจเถอะเขาจะหาวิธีล้างความมืดนี้ซึ่งประโยคนี้ของอาเรนเนี่ยเหมือนที่บอกแหละดาบของเขาเนี่ยถ้าเจอพลังความมืดจากเศษหินประหลาดอะไรแบบเนี้ยมันจะ response ทำให้อาเรนเองก็ประติดประต่อได้นะฮะว่าสาเหตุที่ทำให้ชายคนนี้คลั่งน่าจะเป็นจากเศษหินนี้แล้วก็ในส่วนที่เขา mention คำว่าเขาจะหาวิธีล้างความมืดนี้เนี่ยน่าจะ mention ถึงไบรท์เพราะไบรท์กำลังออกเดินทางเหมือนกันเออแต่เขาเนี่ยไปคนเดียวแล้วหลังจากนั้นบัตก็บอกว่าอืมหวังว่าทุกอย่างคงจะเป็นไปได้ด้วยดีภาพถัดมาอาเรนและบัตเตอร์ฟลายเนี่ยก็ได้ยินเสียงหัวเราะซึ่งเมื่อทั้งคู่หันไปมองต้นเสียงเนี่ยมีสีหน้าที่เครียดขึ้นมาทันทีความชิบหายเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเจ้าของเสียงที่หัวเราะนั่นก็คือโกไลอัสจอมราคะนั่นเองมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นตลอดการเดินทางไปหุบเขาวายุสาวภายใต้หน้ากากที่อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาคนนี้เป็นใครแล้วเธอจะมาทำอะไรกันโปรดติดตามตอนต่อไปมังงะตัดจบแค่นี้เลยเป็นไงบ้างครับสำหรับตอนนี้นะส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นตอนขั้นกลางเพราะเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องเนี่ยผ่านไปแบบนิดเดียวเท่านั้นส่วนใหญ่มาบอกข้อมูลนิดหน่อยแล้วก็มีการแก้ปมตอนจบจาก part ก่อนไม่ได้มีการเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยแล้วก็บทพูดแปลไทยเนี่ยแบบมีความแข็งมีความงงนิดนึงในบางจุดนะครับซึ่งข้อมูลที่ผมได้รู้จากในคลิปนี้เนี่ยมีหลายข้อนะข้อแรกนะผมชอบมากนะคือมันเชื่อมกับประวัติเก่าของไวโอที่บอกว่าโทนมีส่วนช่วยไวโอเลตในการเปิดโปงคิวเลนครั้งก่อนซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าไม่สำเร็จนะฮะสองคนนี้ดูสนิทกันมากๆเลยนะไม่แปลกที่จาก cinematic เปิดตัวของโทนเนี่ยเขายอมเสี่ยงชีวิตพาไวโอเข้าไปในชาโดว์แฮร์นะครับต่อมาข้อที่สองทีรี่ใน part นี้น้องอาจจะไม่ถูก mention มากแต่ว่ามันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าทีรี่เนี่ยเป็นฮีโร่เวด้าที่สำรวจแผนที่เก่งมากๆคือน้องเนี่ยทำแผนที่ได้ละเอียดอัปเดตแล้วก็เป๊ะมากๆเลยนะอาเรนที่แบบอ่านแผนที่อยู่ตลอดแล้วมาเจอของจริงเนี่ยรู้สึกประทับใจม มากๆเลยนะต่อมาข้อที่สามเศษหินประหลาดนี้เนี่ยถ้าหากใครโดนก็สามารถคลั่งได้หมดไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์แล้วก็รูปร่างเนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมต่อมาข้อที่สี่นะครับขอพูดถึงหนุ่มโทหน่อยนะครับเขาเนี่ยเป็นฮีโร่ที่กุมความลับแล้วก็ข้อมูลโคตรเยอะและชอบพูดปริศนาการ์ตูนเก้าตลอดเวลาไอ้ที่เขาพูดว่ามีคนคอยจับตาเขาอยู่ตลอดแล้วก็ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันน่าสนใจนะต่อมาข้อห้านะพูดถึงพลังความมืดที่อยู่ในรูปไวโอ Demonic หมอกส่วนตัวผมคิดว่าร่างนี้พลังความมืดนี้เนี่ยจะมี potential หรือมี airtime ในอนาคตอีกและสุดท้ายข้อที่หกนะครับมาพูดถึงสถานที่ที่ชื่อว่าหุบเขาวายุซึ่งเป็นจุดหมายของบัตเตอร์ฟลายและอาเรนในการไปตามหาเซฟิร่าในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่เคยถูกพูดถึงไว้เพราะไฮยาเตะเนี่ยไปพบร่างเออร์โรที่นอนอยู่ใต้หุบเขาวายุนั่นเองเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคอนเทนต์ rov Comic ซีซั่นที่สองตอนที่สิบเอ็ดในวันนี้นะก็หวังว่าจะสนุกสนานกันแล้วก็ถ้ามีประเด็นไหนที่ขาดตกบกพร่องหรือต้องการจะ discuss อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ